Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับ สบายดี
สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมนะคะ มาดามดำกับพญาเอสคาราบาวนะคะเนาะกลับมาเอ่อ reaction เพลงเอ่อเพลงนี้นะคะ ปล่อยออกมาวันที่แปดนะคะ วันที่แปดเดือนบ่แม่นเบอร์เดือนพฤศจิกาพี่น้อง วันที่แปดพฤศจิกาแม่นบ่วะพฤศจิกาเออแม่นเดือนพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะเอ่อแต่ว่าเฮาบ่ได้มีเอ่อโอกาสได้เฮ็ดเทื่อเนาะค่ะเนาะก็มาช้าแหน่ค่ะช้าหลายเติบเลยล่ะค่ะเนาะตอนนี้เพิ่นยอดวิวเท่าใดแล้วค่ะ ยอดวิวเพิ่นก็เอ่อแปดแสนบ่แปดแสนโอ้บ่แม่นเอ้า
Two, two five.
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้สองล้านห้าแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดวิวนะคะพี่พี่น้องคะใช่ไหม
Yep, two million plus.
นั่นแหละค่ะกะชื่อเพลงชื่อว่าไม่มองไม่ได้เนาะค่ะของ P A P
Beat Band.
Beat Band นะคะกับเอ่อ
Featuring nine.
Nine
It might be Frame.
Nine for me บ่
F R V M E. I don't know what that means.
นั่นละอี หยัง
Hold on. I don't know what that means, sorry. I don't know what it means, but nine.
Nine for me Nine forever me อีหยังกะซ้ำเพิ่นเถอะเนาะ <laughs> เนาะอะบ่เข้าใจเนาะค่ะกะ nine F R V
M E.
M E นะคะเนาะกะไม่มองไม่ได้นะคะ ไม่มองไม่ได้ is mean you know like when you see some like a, a very beautiful woman or pretty woman
Hmm.
you have to look at it
Yeah.
like cannot cannot not look at it you know that I try to explain you listen แน่ try hard อยู่นี่
I'm listening, I'm listening. Come on, quickly.
so you understand หรือยัง
No, go on.
นั่นฮะแล้ว
<laughs> I was, I was, I was,
ค่อยกะ
I was looking at you.
ค่อยกะแห้ง hard to hard to um,
<laughs> Explain, yeah?
explain you
Okay, okay. So you see a beautiful woman.
like ไม่มองไม่ได้ mean like
I can't take my eyes off you.
cannot not look at you นะ
Oh, you're so beautiful, I can't even look at you.
You have to look at her cannot not look at her
Right, so you can't take her. That's what I just said.
cannot let her go
That's what I just said. You can't take her eyes off her. You can't take your eyes off her.
โอ้ยยังหั่นละ ไปกระซ้ำ
All right, I understand. I understand.
<laughs> กระซ้ำพี่น้อง
You cannot take her eyes off her. You'll keep looking.
กระซ้ำพี่น้องเทียงกันเบิดมือกับบ่แล้วเนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะพี่น้อง
Freeze frozen yogurt. I like yogurt.
I think that means nine frame. F R V. Yeah, probably.
ไม่มองไม่ได้
I like his glasses.
เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
Hmm? Swai? No wonder.
เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งามวิไลผู้ชาย
Hmm. Swai.
สวย
ผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
นางเอกคือหน้าฮักแท้วะ
เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งามวิไลผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง เป็นจังใดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพง
Kid Hard.
อายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามาทางซ้ายที่เก้านาฬิกา
อ้ายมักเจ้าแรง
Oh,
ก็เธอเข้าตา
น่ารักมาก
ขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะ บ้าตายใน
She looks a bit like you.
ตอนที่เธอชอบมามองและยัง
I think she look like ปันปัน
That's what I'm saying.
แค่ไป
But she looks like you, that means.
ไม่ ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้
หน้าคือลูกสาวหนูเลย
เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอ ยิ้มมาทีโดนใจ
She looks like you.
บ่บ่บ่
ละลาย
Yeah.
เธออันตราย
She look like ปันปัน
She looks like you.
ปากไม่ตรงกับใจ
What?
I'm dumb honey she white she fair.
โทรไม่งามวิไลผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งามวิไลผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย
ไม่มองไม่ได้เลยคนดีแค่เพียงเธอยิ้มและมองมาสายตาอ่อนหวานกำลัง
Oh,
อ่ะฉันก็มันหน้าคือกันแท้
ดีอยากอยู่แบบนี้ตลอด กาลเธอมาจากไหนช่วยบอก
You think they look similar?
yeah.
ทีเป็นคน
นั่นแน่
Yeah.
อีสานหรือคนกลางเงินทองของอ้ายไม่ค่อยมีแต่ความภักดีนี่ให้เธออย่าทำอย่างนั้นตาคู่นั้นมันทำให้ฉันหยุดมองเธอไม่ได้เลยเธอทำฉันเขินเธอเดินมาหาแล้วต่อจากนั้นเวลาก็หยุดหมุนเลย
Oi.
ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งามไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งามไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายเอ้ย
สวย
ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย
อะไร
<laughs> That was great. I enjoyed that. That was brilliant.
อยู่ทำอะไร เข้าใจแล้วปะ Don't have to explain ใช่ไหม อะไรอยู่ทำอะไร
<laughs> All right, okay. No need to explain. I think I've got.
ใจไม่มองไม่ได้
I've, I think I've got the idea anyway.
What is what is it?
Right? She's so beautiful, but she is very beautiful, and I keep saying she, yeah, she she looks like you,
อืมชีน่ารักชี น่ารัก โอ้ย
right?
จะมาคือกันยังไง
And um, obviously, as soon as they've seen her, they, both of them can't take her their eyes off her,
อือฮึ
and they just want to be boyfriend girlfriend,
อืมอืม
and then probably marriage after that,
อืม
probably children after that.
อืมนั่นแหละ So I don't need to explain then.
Okay, <laughs> okay, so we sorted then. <laughs> Yeah, that was easy.
Yeah. <laughs> ก็แหละ some something like that นั่นแหละ that one he say he say you know like um oh you know like she too beautiful too สวยน่ารักนะน่ารักบาดใจ
Yeah.
like you know like make my heart like melt you know like I have to look at you you know like have to keep my eyes on you I can't take my eyes out of you something like that นั่นแหละเออ
Oi. <laughs>
and you be my girlfriend like I have a a a, a นั่นแหละ
Oi.
like real love real heart for you can look after you นั่นแหละ something like that นะคะเนาะกะ
Oh, bless, bless, bless.
มักนะคะเนาะแล้วก็ท่าเต้น how did he do how did he how how he did เธอไม่มองไม่ได
Uh, no, he didn't go like that.
้
He went, he went like this,
แล้วแหละบ่
like this,
ละ ละอัน บ่
and like this,
ไม่ใช่ให้ต้อง like this first and like that
and then he went like that.
<laughs> เออนั่นละอยากกระซามเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องแต่ว่ามักนะคะมักเสียงเพิ่นเนาะค่ะเนาะเสียงเพิ่นเอ่อทั้งสองเสียงก็โอเคนะคะเอ่อ
That was brilliant.
music ก็บ่ต้องอีหยังมากมายเลยนะคะเนาะก็คือเฮ็ดอยู่ในผับนะคะเนาะแล้วก็แบบแค่แบบเนาะอันแต่ว่าเฮ็ดออกมาได้ perfect แหมพี่น้องจักสิเว้าจั่งใดเนาะคือบ่ต้องได้ยุ่งยากไปนั่นไปนี่แต่ว่าเฮ็ดแค่ในเล็กๆแต่แบบออกมา perfect นะคะเนาะแล้วนางเอกก็น่ารักเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นสองคนร้องออกมาอันอัน feat กันก็โอเคนะคะเนาะก็ How do you think about the song? Do you like it?
What do I think about this song?
<clears throat> อืม
I loved it.
What do you think?
It was great. It was fun,
อืม
and uh, I loved his dancing.
fun อะไรอยู่เข้าใจเหรอ
It was fun though. I could tell what was happening,
อ๋อ อ๋อเออ เอา
and she was very beautiful, and they were very young, and
เออ เออ
it it was really nice.
เออเออ
Great voices as well.
เออ
Excellent.
เออ
So, thumbs up. Two thumbs up.
นั่นละค่ะพี่น้องกะฝากติดตามผลงานเพลงเพิ่นนำเด้อค่ะเพิ่นชื่อหยังก่อ What his name again?
I think it's Frame, nine frame.
เอ่อ P A P
Beat Beat
Beat Band นะคะ
Band
กับเอ่อ
featuring nine. I'm sure that's nine frame.
นายเฟมบ่ ค่ะนายนั่นละนายหยังกระซามเพิ่นเข้าไปติดตามเพิ่นได้เด้อค่ะ
Nine frame.
แล้วก็ฝากติดตามเฮาสองคนนำนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็สิขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋าถ้ามักหรือบ่มักจังได๋ก็ตามเนาะค่ะก็ซอยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำเด้อค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติ้งติ้งติ้งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีจ้าสบายด
ี